จริงอาหารของเราเนี่ยนะประเทศเราเนี่ยมันมีรสชาติเผ็ดเพราะว่าเราเติมพริกเพิ่มอะไรกันเยอะนะตัวพริกเองเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าแคปไซซินตัวนี้มันช่วยเผาผลาญ ระบบเผาผลาญอาหารอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ถ้าบอกว่ากินเผ็ดเนี่ยใส่พริกพวกนี้ก็อาจจะช่วยลด ในเรื่องของการ ลดไขมันลดอะไรเงี้ยได้นะครับแล้วก็ในพริกเนี่ยยัง มีสีของมันเนี่ยนะเป็นพวกสีต่างๆพวกนี้มันก็จะมีพวกวิตามินซีใช่ไหมช่วยเรื่องผิวพรรณได้วิตามิน A นะครับมีโพแทสเซียมที่สูงก็ยังช่วยเรื่องระบบของสายตาเรื่องของหัวใจได้นะครับแต่ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าถ้ากินพริกมากๆเนี่ยก็ต้องระวังในเป็นพวกโรคกระเพาะพวกกรดไหลย้อนพวกนี้ต้องระวังรวมถึงบางคนเนี่ยปรากฏว่าพอกินพริกเข้าไปปุ๊บอาหารมันรสจัดเพิ่มรสชาติ ก็กลายเป็นว่ากินเยอะนะฮะกลายเป็นกับแทนที่จะช่วยเผาผลาญกลายเป็นอ้วนเข้าไปอีกนะอันนี้คือข้อระวังครับ